วันดีคืนดีนะครับ เราก็อยากจะเปิดเครื่องเสียงฟังนะครับ เราก็ลองเปิด เอ๊ะทำไมมันเงียบ เช็คไปเช็คมานะครับ เครื่องเสียงแล้วก็ไม่เสียนะครับ ก็มาดูที่ตัวนี้ โอ้โห เยินเลยครับนี่ เสียดายมาก ของใหม่ๆอยู่เลย และอีกตัวหนึ่งครับ พอ พอเรารู้ว่าตัวนี้นะครับ มันโดนหนูแทะไปนะครับ เราก็เลยเอาตัวนี้นะครับ ไปเก็บไว้อีกที่หนึ่ง ซึ่งตัวนี้นะครับ ก็ไม่พ้น เงื้อมปากของของหนูนะครับ นี่ เรียบร้อยเลยลำโพงโซนี่ เสียดายมาก ดอกเบลอเลย ของยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ของยังใหม่ๆอยู่เลย ยังดีอยู่เลย ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ หมดสภาพใช้งานไม่ได้แล้ว เสียดายมาก ดอกเบลอเลย เรียบร้อยโรงเรียนหนู